โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาเทียบเคียงโรงเรียนมาตรฐานสากล จัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก โรงเรียนอัจฉริยะจัญญา ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม สเต็มศึกษา และโรงเรียนรางวัลพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำขวัญ เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย น้ำใจงาม และวิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพสร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษา ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ สมรรถนะ ทักษะที่จำเป็น และเป็นพลโลก และบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวคิดการบริหาร เรียนดี มีความสุข
โรงเรียนของเรานอกจากจะมีการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่เอื้อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพของนักเรียนแล้ว
ยังมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
โดยการนำชุมชนเข้าสู่โรงเรียน และการนำปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้นักเรียนในด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และการอนุญาตให้ชุมชนเข้ามาใช้สถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนในการจัดกิจกรรมของชุมชนค่ะ
และการนำโรงเรียนสู่ชุมชน ได้แก่การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน และการนำนักเรียนไปเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและท้องถิ่นค่ะ
แต่กิจกรรมทั้งหมดที่เราทำ